เขาคือหนุ่มเกาหลีที่หลงใหลในเสียงดนตรี จนกลายมาเป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อในเรื่องของความบ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงสาระบัน ที่จะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของสิ่งที่น่าสนใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณได้ค่ะ และวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ kyutaeoppa หนุ่มเกาหลีผู้หลงรักประเทศไทย ประวัติความเป็นมาและเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไร มารับฟังไปพร้อมๆกันค่ะ kyutaeoppa ยูทูบเบอร์วัยรุ่นชื่อดัง หนุ่มน้อยสายเลือดเกาหลีที่เกิดที่เมืองไทย มีชื่อเต็มๆว่า ซิมคิวเท เกิดเมื่อวันอังคารที่ 26 มกราคม 2542 พ่อและแม่ของเขาเป็นคนเกาหลีใต้แท้ๆ และได้ย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทย เขามีพี่น้องทั้งหมด 3 คน โดยเขาเป็นพี่คนโต และมีน้องสาวอีก 2 คน ปัจจุบันกำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ในวัยเด็ก เขามีโอกาสได้ไปเรียนที่โรงเรียนเกาหลีตอนอนุบาล ก่อนที่จะย้ายมาอยู่โรงเรียนนานาชาติที่พัทยา ทำให้ตัวเขาได้เห็นความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมของเด็กไทยและเด็กเกาหลี เขาเล่าให้ฟังว่าเด็กเกาหลีจะใช้เวลาแทบทั้งวันในเรื่องของการเรียน ส่วนเด็กไทยจะค่อนข้างสบายๆกว่า โดยเขาชอบแบบที่ไทยมากกว่า เพราะมันทำให้มีเวลาในการได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ และมีเวลาทำตามความฝันอย่างแท้จริง แม้ทางสายเลือดของเขาจะเป็นคนเกาหลี 100% แต่เขาก็ยืนยันว่าเขาเกิดที่ไทย และเกือบทั้งชีวิตเขาใช้อยู่ที่ไทย เขาเคยบอกอีกว่า ถ้าเขาไปที่เกาหลีเขาเหมือนไปเที่ยวต่างประเทศ แต่กับที่ไทยมันอยู่บ้านมากกว่า และคำว่าคิวเทในชื่อของเขาในภาษาไทยยังแปลว่ารักเมืองไทยอีกด้วย รวมทั้งเขายังชอบทานไก่ย่างส้มตำเป็นที่สุด เมื่อตอนเขาได้เข้าเรียนมัธยม เขาก็ได้เป็นเด็กคนหนึ่งที่ชอบดู YouTube เป็นกิจวัตรประจำวัน เขาใช้เวลานั่งดูคลิปเฉลี่ยวันละ 4-5 ชั่วโมง จนเขารู้สึกว่าอยากที่จะลองทำดูบ้าง แต่ในใจลึกๆของเขาก็ยังขี้อายอยู่ ด้วยความที่เขายังเป็นเด็ก กลัวที่จะทำแล้วคลิปออกมาแล้วไม่ดี รวมทั้งอายเพื่อน และกลัวคนจะไม่ชอบคลิปของเขา รวมทั้งอีกใจหนึ่งของเขาก็ฝันที่จะเป็นนักร้อง เขาจึงไปโฟกัสกับการร้องเพลงเสียส่วนใหญ่ และพับเก็บไอเดียทำคลิปลง YouTube ไว้ก่อน เขาไปโฟกัสกับการร้องเพลงอยู่พักใหญ่ จนอยากที่จะเปิดช่องใน YouTube ที่เป็นการร้องเพลง แต่เขาก็คิดได้ว่าตนเองก็ไม่ได้ร้องเพลงเก่งขนาดนั้น จึงเก็บเรื่องนั้นอยู่ในใจ จนเมื่อเวลาผ่านมาถึง 4 ปี เขาเริ่มที่จะมีความกล้ามากขึ้น และความขี้อายของเขาเริ่มน้อยลง ความอยากที่จะทำคลิปลง YouTube ยังคงมีอยู่ เขาจึงได้เริ่มทำคลิปแรกของตัวเอง โดยคลิปแรกของเขานั้นเป็นคลิปเกาหลีเต้นสายย่อ เขาอยากทำคลิปโดยเน้นความสนุกมันๆเฮฮา และมีแนวคิดว่าอยากจะทำให้แตกต่างจากคนอื่น โดยทั้งหมดเริ่มต้นจากตัวเขาเอง ตั้งกล้องเอง ถ่ายทำเอง ในช่วงแรกๆ คนดูคลิปของเขาก็มีแค่หลักร้อยคน แต่ครอบครัวก็สนับสนุนเขาให้เขาทำ เขาเริ่มให้น้องของเขามาถือกล้องให้บ้าง เริ่มมีคนในครอบครัวอยู่ในคลิปบ้าง โดยเขาจะเน้นในการทำอะไรให้แตกต่างกับคนอื่น เขาหมดเวลาไปกับการคิดเรื่องคลิปค่อนข้างมาก ใช้เวลากับการคิดแทบทั้งวัน รวมทั้งมีการวิเคราะห์ว่าคนดูจะชอบแบบไหน และนำเสนอเป็นสไตล์ของตัวเองให้ได้มากที่สุด เริ่มแรกช่องของเขาใช้ชื่อว่า คิวเท TV ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็น คิวเท โอปป้า ในที่สุด โดยรายการที่เด่นๆในช่องของเขาก็ได้แก่ โอปป้ารีวิว ที่ตัวเขานั้นได้รีวิวสิ่งของต่างๆ แต่เท่าที่ดูนั้นจะรีวิวเน้นไปในทางสินค้าแปลกๆเสียมากกว่า Dirty ASMR คลิป ASMR ในแบบที่ไม่เหมือนใคร ในอีกมุมมองที่เขานำเสนอ โดยคลิป Dirty ASMR นี้จะใส่ความเพี้ยนและบ้าของเขาอยู่เต็มที่ โดยมีสโลแกนว่า คำเตือน คลิปนี้ไม่ใช่ ASMR ที่จะทำให้คุณหลับหรือทำให้คุณสบาย แต่จะทำให้คุณมีอารมณ์ สิ่งหนึ่งที่คิวเทชอบทำในช่องตัวเองอยู่บ่อยๆ คือ การเป็นคู่จิ้นกับสาวสวยที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ เช่น มินตัน เบสคำสิงห์ และคู่จิ้นคนปัจจุบันก็คือ น้องพิมพ์ ที่ถ้าใครๆได้ดูก็คงจะฟินกับความทะเล้นของเขา และคู่จิ้นของเขา นี่ถือว่าเป็นวิธีการทำ collab แล้วส่งเสริมกันทำให้คนรู้จักทั้งคู่มากขึ้นไปอีก ตัวเขานั้นยังได้ร่วมแข่งขันกับงาน Idol Fight งานแข่งชกมวยของเหล่ายูทูบเบอร์ที่ถือว่าเป็นคู่เอกของงาน โดยเขาได้ขึ้นชกกับ My Mate Nate หนึ่งในยูทูบเบอร์ชื่อดังของประเทศไทย ซึ่งตัวเขาก็ได้แพ้ต่อ My Mate Nate ที่ดูจะมีแต้มต่อเขาอยู่มากทีเดียว แต่เชื่อว่าถ้าใครที่ได้ดูเขาชก ก็คงจะได้ใจใครต่อหลายคนที่ได้ชมเขาในความกล้าที่จะขึ้นชกอย่างมาก ตัวของคิวเทเองก็ได้เรียกเหล่าบรรดา FC ของเขาว่า ชาว crazy ซึ่งเป็นเหมือนกับแฟนดอมของเหล่าศิลปินเกาหลี ที่จะมีชื่อเรียกตามกลุ่มแฟนคลับของตน โดยชื่อนี้ยังไม่ได้มีคำอธิบายที่ชัดเจนว่าเขาเอามาจากอะไร แต่คาดว่าน่าจะมาจากคำว่า crazy ที่แปลว่าบ้า ตามแบบฉบับที่ตัวของเขาเป็น จนในปัจจุบันความฝันในเรื่องของการร้องเพลงเหมือนจะเป็นจริง เพราะตัวเขานั้นได้ cover เพลงลงในช่องของเขา โดยจะเป็นการแปลเพลงจากภาษาไทยเป็นภาษาเกาหลี และในแต่ละคลิปนั้นมียอดวิวของการเข้าชมค่อนข้างสูงมาก จนเขามีความคิดสร้างอีกช่องหนึ่ง โดยใช้ชื่อว่า คิวเท โอ็ปป้า Music ซึ่งจะเน้นเป็นการทำคลิปเกี่ยวกับการร้องเพลงอย่างเดียว โดยมีเป้าว่าจะจัดคอนเสิร์ตในแบบของเขาให้ได้ โดยในช่องนี้ปัจจุบันมีคนติดตามหลักแสนไปแล้ว เขามีความฝันอีกอย่างหนึ่งของเขา คือการเปิดโรงเรียนสอนทำคลิป เนื่องจากว่าเขาเห็นเด็กๆรุ่นใหม่มีความฝันอยากทำคลิป อยากเป็นยูทูบเบอร์กันอยู่มาก แต่ยังมีหลายๆคนที่ยังกล้าๆกลัวๆ และมีการทำที่ผิดวิธีอยู่อีกมากมาย ตัวเขาได้บอกว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความฝันของเด็กๆเป็นจริงในแบบที่เขาเป็น ซิมคิวเทก็เป็นเด็กรุ่นใหม่อีกคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น โดยการบริจาคเงินแก่ผู้ที่ยากไร้ เขาเคยตั้งเป้าว่าจะบริจาคเงิน 500,000 บาทต่อปี โดยใช้เงินส่วนตัวทั้งหมด และอยากทำเป็นตัวอย่างให้แก่คนอื่นเผื่อว่าคนที่ดูจะคิดอยากช่วยบริจาคเช่นกัน ตัวเขานั้นเป็นหนึ่งในผู้เข้าชิงรางวัล Thailand Social Award 2020 โดยมีผู้เข้าชิงอีก2คน ได้แก่ บี้เดอะสกา และเก๋ไก๋สไลเดอร์ โดยในปีนั้นผู้ที่ได้รางวัลได้แก่ เก๋ไก๋สไลเดอร์ เขาใช้เวลาเพียงปีกว่าๆก็สามารถสร้างผู้ติดตามได้ 1 ล้านคน และในปัจจุบันนั้น เขามีผู้ติดตามใน YouTube กว่า 7 ล้านคน และคนติดตามทาง Facebook กว่า 1 ล้านคน เป็นยังไงบ้างคะ สำหรับสาระดีๆที่นำเสนอ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆในโอกาสต่อไปค่ะ